สวัสดีครับ อยู่กับเกม Genshin Impact กับ Gate Peaker เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาตีดอกไม้น้ำแข็งกันนะ ตัวที่แนะนำให้เอาลงมาด้วยคือ ตัวธาตุไฟกับสายฟ้านะครับ ธาตุไฟอะไรก็ได้อะอันนี้ผมจะเอาเซียงหลิงลงมาให้ดูแล้วกันแอมเบอร์กับเซียงหลิง แล้วก็มีหนูฟิตหนึ่งคน ด่านนี้นะครับ เป็นไปได้นะครับ พยายามอย่าเอาบาบาร่าฮิวครับ
かけっこしましょう。
ถ้าฮิวให้ไปอยู่ไกลๆตัว
かけっこしましょう。火よ。
ซ้ำซ้ำ ซ้ำซ้ำถ้าฮิวให้อยู่ไกลๆตัวไอ้ตัวเนี้ยฮะ
断罪の名において。
อันดับแรกเราตีลูกแก้วกันนะครับ ใช้สายฟ้ากับไฟตีได้ แต่ให้ดีไฟแรงกว่านะ แตกแล้วครับ
黒き翼よ、
แล้วก็ตีหัวนะครับ
昼夜を切り裂きなさい。
ทำไมนกผมไม่ยิง เอ้ยไอ้นก ยิงดิ
熱々でしょ。よいしょ。
แพนด้าไปตีตรงไหนวะเนี่ย หลบครับ จะเหมือนตัวไฟเลย
かけっこしましょう。
พอตีเสร็จ พอลุกขึ้นมามันจะหวดเรา อันนี้บีมนะครับ สไลด์หลบนะครับ วิ่งสไลด์สวนกันไปเลย เนี่ยจะไม่โดน
かけっこしましょう。
ต้องฮิวแหละ อย่างที่บอกครับฮิวก็พยายามอย่าเข้าไปใกล้มากเดี๋ยวแข็ง นี่ไงแข็งแล้ว ที่มีครับ
沸騰したよ、沸
ใช้ ulti ก็ได้นะครับ
騰。もう逃げ道はないよ。
ulti ของแอมเบอร์แตกครับถ้าโดน ulti อะ เล็งๆถ้ามี ulti ก็ใช้ไปเลยนะ
話が通じないなら、とりゃとりゃ、
จิ้ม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 
よいしょ。
นี่ผมจะพยายามไม่ฆ่านะ จะให้ดูพวก mechanic มันครับ
とりゃ。
ครับ อุ้ยหลบไม่ทัน เกือบตาย เนี่ยโดนแข่งเงี้ย มาฮิวมันจะชอบแข่งนะครับ ลูกตาล่อไปก็ได้ วันนี้ไงไหมสองรอบนะครับ จิ้มพื้นครับสไลด์หลบ
逃げられないって言ったでしょ。
ลูกแก้วโผล่เราก็ไปตีลูกแก้วนะครับ อันนี้เป็นน้ำแข็งนะ พื้นข้างล่างก็เป็นน้ำแข็งด้วยนะเห็นไหม ระเบิดพื้นครับ จริงๆถ้าหลบไม่ทันให้สไลด์เลยนะ
試合をしよう。
นี่ผมโดนไปแล้วหนึ่งที
ついてこれるかな。
ไม่นานจังวะชุดนี้ จิ้มพื้นครับ ที่เจอหมีทรยศหมีไม่ยอมทำงาน
断罪の名において。取れるわけ。
เลเซอร์นะครับมันต้องระวังให้ดีนะถ้าบางทีโดนแล้วมันแบบไหลฮิตอะแล้วตายเลยก็มี อุ้ย ยิงหน่อยนะ
準備できたかな？
บาบาร่าให้ใช้ ulti ดีที่สุดนะครับ เลเซอร์เห็นไหมโดนทีบางทีมันรัวๆเลยนะฮะโอ้ยโดนอีก
5番、
นี่ปล่อยหมีครับ
火を吹け。
ให้มันตีโลให้แตก พอแตกปุ๊บเราก็หวดเลยนะ
よいしょ。はあ。
มันยังมีอีกท่าหนึ่งนะ ยิง missile อะ missile น้ำแข็งอะ
熱々です。はあ。よいしょ。はあ。
อย่าลืมผมใส่ของ
はあ。
เป็นของ
それ。
ธาตุนะครับ มันเลยตีดูตีไม่แรงเลเซอร์อีกแล้วนะ ผิดทาง ให้วิ่งสวนนะครับ มันถึงจะหลบได้นะ ถ้าวิ่งสวนมีเจ็บ
痛い。ミュー
โอ้แข็งอะ
ジック
เนี่ยพอเราหิวปุ๊บเราจะแข็งปั๊บเลยอะ
スタート。ねえ。
กาไปกาช่วย แตก
は
แตกปุ๊บ
百発百中。
อันติได้เลย ยังไงก็โดน แอมเบอร์ยิงได้จริง แต่นี้หลังจากล้มนะครับ
5番、
อย่างที่บอกหลังจากล้ม
火を吹け。
หนีครับ มาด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 ลงมาดมาด สามทีซ้อนครับ แอมเบอร์ลิงยิงได้นะ อันนี้มันหมุนลง เหยียบนะครับเนี่ยเลือดลดนะครับ ทำไมมันไม่ขึ้น missile ผมได้ดู missile ซะหน่อย อย่าอยู่กับที่นะครับ จงวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆมีโอกาสก็ปล่อยหมีไว้ฮะ
熱々でしょ。
อุ้ยโดน โดนปล่อยหมีโดน
やだ。
เบอร์ลิงเย็นแร่เลงยิงครับแตก ไม่ถ้าผมตีก็ตาย เดี๋ยวฮะยังไม่ตีนะมันจะมีอีกท่านึงนะครับ ไอ้ท่านั้นอะให้วิ่งหลบเอานะอย่างนั้น อยู่ไปก่อนนะครับ
お腹が痛い。
ทำไมไม่ใช้ฟ้าเลเซอร์ครับ laser beam อุ้ย beam น้ำแข็ง ให้วิ่งสวน ที่ผมกะผิด นี่คือนะ ส่วนมากจะจิ้ม3ทีนะให้วิ่งรอบไปเลย
はゴバ
โดนหมีอะไร
火を吹け。
มันจะตายไหมเนี่ย ที่ไม่ยิงมันตายล่ะ อีกทีครับชวบ
うん。
มันจิ้มอย่างเดียวเลยอะ
はっ、とりゃたっ。
ไม่กี่ทีแตกนะเอมเบอร์ลิงที่ลูกตามัน ฟื้นสิเฮ้ย อยากดูอีกท่าหนึ่งฟื้นสิเฮ้ยเฮ้ย โดนระเบิดตายวะ อุ้ยลืมอะ บอกไปแท้ๆว่ามันลุกขึ้นมามันจะหมุน missile ไม่ยิง ไม่ยิง missile ฮะจะให้ดูว่ามีอีกท่าหนึ่งอยู่ โอ้บางอันมันแบบไม่น่าจะหลบทันครับ อย่าอยู่กับที่เราต้องไม่อยู่กับที่ครับ ตราบที่เราไม่อยู่กับที่มันก็ไม่โดนเราฮะโดนแล้วไง โอ้เลเซอร์
訓練まだ足りないな。
นี่ เลเซอร์ครับนี่ท่ายิงท่ายิง ให้วิ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเจอท่าเมื่อกี้ โอเคครบแล้วนะฮะ ท่าครบแล้วนะครับผมฆ่าแล้วนะ มันยิงผมยิงต่อเนื่องไว้ทีนี้
熱々でしょ。はっ、よいしょ、そりゃ、やっ、お腹が痛い。
จบครับ หลักๆแล้วอะ ถ้ามันอยู่ที่พื้นอะ เอาหมีวางแล้วก็ถ้ามีสายฟ้ายิงแล้วจะโอเวอร์โหลด ถ้ามันขึ้นอะแล้วเรายิงไม่ถึงเราเอาเอมเบอร์ยิงได้นะเอมเบอร์ผมตายไปแล้ว <laughs> โอเคครับ เอาไว้ดูเป็นเทคนิคนะฮะ ได้รู้ท่าอะไรบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวบอสน้ำแข็งนี้ ยังไงถ้าพอมี พอจะเป็นประโยชน์บ้างก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เราคงต้องจบแค่นี้นะไปพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม